มึงพี่น้องมีแต่ห้อยขวัด ห้อยหนูขวัด ใส่บ่วงไปพุ่นไปพุ่น ครับก็ใส่บักหลายครับมันทางดีขนาด พี่น้อง มึงในแบ่ง มึงครับห้อย ห้อยมันกัดมือเศร้านี่ มันที่ใกล้นี่เลย จังได้มันก็ลงมาหากินหนีแท้ละ อู้ยหนูทองขาวครับผม เอียดเลียดสินบัว เจ้า สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม เจอกันอีกแล้ว กับคลิป ดักหนู ไม้นี่ไม่ได้มาโดนแล้วครับ นี่ ขวยหนูมันอยู่นี่เมืองพี่น้องหอยมันขวัด หอยมันขวัดหากินครับผม กินหัวแห้วหัวหญ้า นี่มือเศร้านี่ผมว่าเมืองหรอกมือเศร้านี่ เอ้ยไม่ครับ พี่ ทางมัน ใต้นี่ เบิ่งเอาโหลดพี่น้อง ทางดีครับเพีย ห้อยขวัดไม่ครับ มือเศร้านี่ อย่างงามครับผม เขาก็มาใส่คักอยู่ดอกไม้นี่ ได้ไปหลายตัวแต่ว่าไปไว้เป็นเดือนแล้วไม่ได้มาจากเที่ย มาเมืองครับมื้อนี้ สิเป็นจังไดเพียทางมันแล่น บ่วงเก่ามาครับ ทางมันแหลกแปลนหมดครับผม แล่นลงมาจากมัน งามคักงามเนี่ย ไม้มันนี่ มันแล่นมานี่ เพีย โอ้แล่นไปบน เลียนจนเปลี่ยนครับผม เมืองทาง เปลี่ยนครับเปลี่ยนเนี่ย <laughs> เรียนเขาว่านี่ เรียนเขาว่าหากินอยู่ใต้นี่ เขาขวดเต็มเลยครับเนี่ยมีแต่ทาง พูดนะมีแต่ขวย ห้อยขุดครับ บ่มีคนมาใส่จักเที่ย เห็นว่าพี่น้อง โอ้ย จักหนูหน่อยหนูใหญ่แล้วครับผมใส่ก่อนเลยหลังแรก หนูใหญ่แท้ละ งามปานนี่ สิพลาดอยู่บ่งามปานนี่ พี่น้อง เหยื่อกับคักอยู่ในช่วงนี้ไหม เหยื่อนี่ ย่างคัก เขาย่างดี บ่เคยมาใส่กระเทียมทำในเหยื่อนี่ ใส่บ่หลายดอก เปลือง หลังแรกครับผม ติดตามกันบ้าง ใส่เงาไปพุ่นละ มึงพี่น้องมีแต่ห้อยขวัด ห้อยหนูขวัด ใส่บ่วงไปพุ่นไปพุ่น ครับก็ใส่บักหลายครับมันทางดีขนาด บ่วงเฮาใส่หลายหลัง เดี๋ยวทาง ทางเรียน โอ้ยงามครับพี่น้องครับ ไปไปไปต่อ พี่น้อง มึงในแบ่ง มึงครับห้อย ห้อยมันกัดมือเศร้านี่ มันที่ใกล้นี่เลย จังไดมันก็ลงมาหากินหนีแท้ละ สิบสิบก็หลังเลย ใส่อ้อมแต่อยู่นี่ ทั้งบ่วงอีก เหมาะคักมุมนี่ ใส่หมองมันขวัดนี่ แต่ว่าขี่บ่ใหญ่เลยพี่น้อง ขี่บ่แม่นหนูใหญ่ ชิดบ่ใส่หลาย ตะกี้ใส่หลายอยู่นี่ ลดปริมาณลงมาแล้ว นี่ครับผม พุ่นหลังหนึ่ง นั่นบ่วงเฮา แล้วก็พุ่น งาม บอกเลยว่าเด็ดครับไม้นี่ เด็ดแท้แน่นอนพี่น้อง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดหลังครับผม งาม เด็ดครับผม ไม้ได้เด็ดแบบนี้มันทางเลยเป็นพี่น้อง ยาวอุดหลุดไปพุ่นผมก็ใส่น้ำทางมันนี่แหละนี่ นี่เลียนไปจังสิ พุ่นไปทางพุ่นก็ใส่บ่วงลัด สุดยอดครับผมไม้นี่ พอดีมาโดน กี่เขาก็ได้บักใหญ่อยากกิโลกิโลก็อีกขีดหนึ่งอยู่นี่ครับอยู่กลางไหนาเลย พ่อแม่มันล่ะนี่ ผมใส่บ่วงอยู่นี่ล่ะ อยู่มุมนี้ตะกี้มันมีน้ำเลยครับ ผมก็ใส่อยู่น้ำขางกันแท้นี่ใส่โดนครับ ใส่บ่ถอดอยู่ประมาณเดือนสองเดือน แต่ก็ย้ายไปหาใส่หมายอื่น แล้วค่อยกลับมามือนี้ล่ะ กลับมานี่อีกมาเมือง ห้อยขุดเพียบเลยขุดกินหญ้าเต็มไปหมด เดี๋ยวจังไดพี่น้องกะถามมาลุ้นน้ำกันครับมื้ออื่นเช้า แจ๋วบอกเลยแจ๋ว เด็ด เด็ดแห้งครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง มาครับผม มาเมืองกันครับหมายงามๆเฮา สิเป็นจังได โอ้ยหนูสิงเขาก่อน เออ เอาหนูห้อยหนูอุ้ยห้อยขาดพี่น้อง ห้อยหลุดครับผม บ่วงเฮา คือเป็นจังซี่ นี่มาพันอยู่นี่ครับ โอ้ เป็นจังซี่ครับผม บ่วงก่อน บ่วงคือบ่อยู่บ่ขาด แต่ว่าบ่อยู่ครับ มึง <coughs> ขออภัยครับ <coughs> คือหลุดได้ โอ้ หึกลับหาย โอ้ ดีดซื่อๆ เอีย หลังอยู่นี่ก็บ่ดีดซ้ำ
อันนี้ก็บ่ดีด ฝั่งข้างในก็บ่ดีด โอ้ เอาออกก่อนครับเดี๋ยวไก่เพิ่นมาถือก เดี๋ยวมาใส่ใหม่ครับ โอ้ยบ่วงไหมบ่เอาบ่อยู่เสย เหี้ยห้อยมาขวดไม้ไป นี่หลังนี้ไหม บ่ถือครับ เอ้ยพี่น้อง ไม้บักอย่างดี เป็นแนวนี้ หลังนี้ อู้ยหนูทองขาวครับผม เอียดเลียดสินบัว เจ้า ป๊าด <coughs> มึงครับ เขากลางคอเลยหนูทองขาวตัวคือยาวแต่ แม่งขวัดถมกับผม พี่น้องครับมึง ผมกลับเลยครับนี่ โอ้ย เดี๋ยว ต้องเจอ ซ้ำมันนี่ครับมือแดงไง ดีดซื่อๆ บกเข่าครับผม พี่น้อง หนูทองขาวตัวเดียวเมื่อละครับกับ เฮีย ผมกลับ <coughs> ขออภัยครับ บ่วงใส่ถิ่มไว้ก่อน โอ้คือเป็นจั่งซี้อากาศเบิ่งเนี่ยมันมาขวัญมื้อเช้านี่ ขวัญมาอีก พันบ่วงหลังหนึ่งครับห้อยพัน แต่ว่าหลุดไป โอ้ย บ่เรียนมาทางพี่ เบิดแล้วครับผมพี่น้องครับ เบิ่ง เบิ่งเอาโลดผลงานเฮา เดี๋ยวย่างเบิ่ง ฮอยก่อนหาเห็นฮอยมันครับ สิได้มาใส่มื้อแลงอีก เบิ่งเอาโลดครับผม มื้อนี้ เป็นจั่งซี้ครับ พี่น้อง <laughs> โอ้ยเงือดไหล หนูท้องขาวตัวเดียว เข่าเต็มๆเลยนี่ เอ้าก็ถือว่าได้แล้วครับผมพี่น้องครับ มีมือหมานมือบ่หมาน <laughs> หมานสมือหลายมันก็ดับแนวคือจังว่านั่นล่ะ นี่แหละครับผมผลงานเฮา สิบกว่าหลังมือแรงสิมาแก้มือไหมครับ บ่ยอมดอกต้องเอามันให้ได้หมายนี่ ทางก็งามปานนี่ ใส่เหยื่อเก่านี่ล่ะคิดว่า มันต้องเข้าล่ะก็เดี๋ยวเอาบ่วงมาใส่พร้อมคือเก่า เฮ้อ ขี้ไล่ เอาฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ให้กำลังแรงใจนำแน่เด้อ ช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม ลากันไปครับหนูตัวนี้ล่ะ เจ็บใจ มันต้องล้างแค้น อี ในท้องโอ้คือโตขึ้นยาวดีแต่พี่น้องครับ ของแซ่บด้วยนี่ โลกคน ขัวนี่แซ่บขนาด ขอบคุณได้หลายครับ สวัสดีครับผม